โอเคก็สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับผมมากับ DKG กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ จะมาถ่ายรีวิวรถนะครับผมก็เป็นคลิปแนวใหม่ของช่องผมเลยนะครับ
รับหมด ค่าตัวเท่าไหร่
โอเค เดี๋ยวมาดูรถที่จะถ่ายวันในในวันนี้กันเลยนะครับผม โอ้ไม่ได้พูดถ่ายคลิปนั้นก็ ติดขัดนะ โอเค คือ
บ๊ายบาย
นี่ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนทายว่าคันนี้คือรุ่นอะไรนะครับผม ลวดลายแบบนี้ นี่ เดี๋ยวมาพบกับเจ้าของรถกันเลยนะครับผม
ครับสวัสดีครับ อ่า ชื่อนุ้ยนะครับ หรือ ฉายานุ้ย SP นะครับ ที่เขาเรียกกัน ก็คันนี้ จะเป็นรถของผมเองนะครับ ก็คือชื่อรุ่นว่า Honda CBR สองร้อยห้าสิบ ดับเบิลยู อาร์ SP ตัวนี้จะเป็นตัวสเปคอินโดนีเซียนะครับ นี่ครับ จะมีเขียนบอกอยู่
นี่สเปคอินโดนะครับผม
อ่า แล้วผมต้องบอกก่อนว่าสเปคอินโดกับ มันจะมี รุ่นนี้จะมีสองสเปค คือสเปค Japan กับอินโด ตอนนี้คือ Japan เลิกผลิตไปแล้ว และที่ต่างกันก็คือ Japan จะไม่มี Quick Shifter และไม่มี slipper clutch และแรงม้าจะน้อยกว่า แล้วก็ส่วนภายในอาจจะโดนหลีมากกว่าสเปคอินโด
นี่
อ่า
ก็เดี๋ยวมาดูว่าคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มจากส่วนบนกันเลยนะครับ
อ่าส่วนส่วนบนนะครับ ตรงนี้ก็ อ่าน็อตก่อนนะครับ เป็นน็อตโปรโบ ทั้งหน้าชุดนี้ประมาณ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ ซื้อจากร้านซิปเปอร์ไบเกอร์นะครับ อันนี้ก็คือขุดกระจกของ อาร์ เอ็น จี แต่ผมไม่แน่ใจว่าแท้หรือเปล่า ผมได้จาก ประเทศอินโดมาประมาณ สามร้อย หรือ สองร้อย บาทเนี่ยนะครับ แล้วก็ชิวเป็นชิวทรง Zero Gravity ตัวนี้ตรงรุ่นนะครับ เป็นของ CBR สองห้าศูนย์ อาร์ เลย ตัวนี้ได้มือสองจากคนในกลุ่มขายประมาณ สองร้อยกว่าบาทครับ อันนี้ก็สติกเกอร์ สติกเกอร์แท้ศูนย์ของชิวเดิมนะครับ อ่า แล้วก็
ปั๊มเบรกครับปั๊มเบรก
ปั๊มเบรกก็จะเป็นปั๊มนิชินสอง pot นะครับ ยังไม่มีอะไร
อ๋อ
มากนะครับ แล้วก็อ๋อสาย
แล้ว มีสาย
สายถักเป็นสายถักของเอิญนะครับ
แล้วปั๊มปั๊มบนของของอะไรครับ
ปั๊มบนเป็นของ อาร์ ซี บี เบอร์สิบเจ็ดนะครับ อันนี้ก็ได้มือสองมาประมาณ สองพัน กว่าบาท ถ้าผมจำไม่ผิด
feel การเบรกเป็นยังไงบ้างครับของปั๊มเบอร์สิบเจ็ด
ผมรู้สึกว่า แข็ง แข็งกว่าเดิมนิดนึง เพราะด้วยความที่ปั๊มเป็นปั๊มเบอร์สิบเจ็ดด้วย ก็จะประมาณนี้ครับ
อ๋อ
แล้วก็การ์ดแฮนด์ การ์ดแฮนด์ของ อาร์ ซี บี ซื้อมาจากร้าน Zipper Biker เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณ แปดร้อย กว่าบาทนะครับ อ่า แล้วก็ปลอกแฮนด์เป็นของโดมิโน ผมจำชื่อรุ่นนั้นไม่ได้ ผมซื้อได้ตอนมันลดราคานะครับ ประมาณ หกร้อย กว่าบาท แต่ตัวนี้คือหนึบมากนะครับ มันเหนียวตอดถึงมือครับ
ตอดเลยครับ
ตอดเลย อ่าชิ้นต่อไป
ครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง
ฝั่งคลัตช์นะครับ
ฝั่งคลัตช์
ฝั่งคลัตช์ก็จะเป็นคลัตช์ ที ดับเบิลยู เอ็ม ตอนนี้ได้มือสองจากเพื่อนรุ่นพี่มา ก็ประมาณสองได้มาสองพันถ้วนนะครับ
สองพันถ้วน
ตรงไหนพอที่จับมือถือ
จะมือถือ
อันนี้ผมจำ ผมไม่รู้ชื่อรุ่นว่าอะไรก็ตามตรงนี้เลยนะครับ ที่บอกบอกอยู่ วันนี้น่าจะประมาณเจ็ดร้อยหรือหกร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปจะเป็น อ่ากันรอยฝาถังกันรอยฝาถังจะเป็นของวูดนะครับ คาร์บอนแท้ อันนี้น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อยนะครับถ้าจำไม่ผิด แล้วก็น็อต อ่าโปรโบเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมจำราคาไม่ได้ น่าจะอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าบาท
คันนี้ก็จะไล่น็อตเป็นสีไทเทนะคันนี้
ออกฟ้าๆหน่อยๆนะครับ
ออกฟ้าฟ้า
อ่า เดี๋ยวดู
แล้วก็มาโยกมาด้านหลัง
ไฮไลท์
โยกโยกมาด้านหลังกัน
อ่ะ
ด้านหลังมีอะไรบ้างครับด้านหลัง
ตัวนี้จะเป็นตัวไฮไลท์หลักของคันนี้นะก็คือท่อ ท่อนี้จะเป็นท่อ ดี เอ็กซ์ Generation นะครับ คันนี้ก็เบิกจากประเทศอินโดนีเซียมาประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แต่ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทแล้วนะครับ แล้วก็ slip-on คือไปเดินเอง
ไปเดินเดินคอเอง
ประมาณพันหนึ่งครับ นี่ครับ slip-on
อันนี้ยังเป็น slip-on ยังไม่ใช่คอ full ใช่ไหมครับ
ยังครับยังเป็นคอเดิมอยู่ครับแต่มีโปรเจกต์จะทำ
ยังคอเดิมอยู่ ใช่
ท้ายจะเป็นท้ายสั้นแม่เหล็กพับได้ของ ดี เอ็น เอ นะครับ แต่ ชื่อ <laughs> ชื่อมันบอกอยู่นะครับ ว่าเป็นท้ายพับ
ใช่ครับ
ก็คือมันมีไว้มีหน้าที่ไว้คือพับเก็บไว้ตลอดไม่ควร เปิดออกมานะครับ คือเปิดออกมาแบบยามแบบเอ้ยเข้าด่านเจอตำรวจแบบนี้เปิดออกมาชั่วคราวแล้วก็แนะนำให้พับเก็บไว้ตลอดนะครับ เพราะไม่งั้น มันจะเป็นสภาพเหมือนผมนะครับ
ก็ โดนโดนล้อกินไปแล้วครับ
ใช่ครับเวลาขึ้นสะพานปุ๊บ ท้ายมันตกลงมาแล้วก็ล้อมันก็จังหวะขึ้นสะพานคือล้อมันกระกระเด้งโดนพอดีนะครับ มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็น
เลยเป็นสภาพนี้อะ
ท้ายสั้น ดี เอ็น เอ ก็จะมีไฟ
ไม่ค่อย
บอกสองป้ายทะเบียนมาให้ แล้วก็ราคา อยู่ประมาณพันห้านะครับ รวมติดตั้ง เพราะคันนี้มันต้อง ถอด ท้ายออกทั้งหมดเลยนะครับถึงจะใส่ท้ายทันท้ายสั้นได้รถดินผัน
เอออันนี้ยังเป็นไฟเลี้ยวเดิมอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ยังเป็นไฟเลี้ยวเดิมของตรงรุ่นเลยครับ
อืม
เบิร์
แล้วก็มาดูไฮไลท์ของคันนี้ครับก็คือ
อ่า ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของคันนี้นะครับ ก็จะเป็น ตัวลาย ลายจะเป็นผม คิดโปรเจกต์ว่าเป็นลาย พานิกาเล่นะครับ เป็นตัวของ สิบเอ็ด เก้าเก้า สิบสอง เก้าเก้า เอส นะครับ ก็จะเป็นลาย tricolor นะครับ
ก็เป็นเหมือนของดูดูคติเลย
ใช่ครับ นี่ครับจากร้าน วี อาร์ Lab
นี่นะครับ
ติดตั้งหนึ่งวันเสร็จครับ
อันนี้เป็น พอแรปออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม สวยๆ งามๆนะครับ
ด้วยความที่รถรูปร่างจะดูเฉียบคมนะครับ มันก็จะ เหมือนสอดคล้องกับดูคาติอะครับ เพราะมันก็ดูคาติก็จะมีความคมของมันในตัวแล้ว ส่วนรุ่นนี้ก็ มันก็มีความคมของมันอยู่แล้วนะครับ อ่า แล้วก็ของแต่งอีกอย่างหนึ่งลืมไปเป็น ไฟหน้า อันนี้ผมไป wrap ไป wrap อ่า smoke มา แต่มันไม่ได้ดำมากเป็น smoke อ่อนๆอ่ะเดี๋ยวดูตอนเปิดไฟนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ จะไม่ได้มืดมากนะครับ กลางคืนก็คือยังเห็นได้ชัดเลยนะครับ
ยังมองเห็นปกติ
ใช่ยังปกติครับ ไม่ดับไม่อะไร อ่า แล้วก็สี่ล้อ สี่ล้อนี้ก็ทำจากร้านช่างมิวนะครับ ช่างมิวพุทธมณฑลสายสอง biker ทุกคนผมเชื่อว่ารู้จักนะครับ เพราะ ถ้าใครดูช่องพี่ขิมคือรู้จักแน่นอนครับ ร้านดัง
นี่ จะมีผลงานสี่ล้อนะครับผมทั้งล้อหน้าและล้อหลัง
แต่ยังไม่ได้ล้างนะ
อันนี้ ขนาดยังไม่ได้ล้างยังสวยขนาดนี้นะครับ
อ่าชิ้นต่อแล้วก็มาดู option ของคันนี้บ้างดีกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวดูหน้าจอเรือนไมล์นะครับ อ่า หน้าจอเรือนไมล์ก็จะบอก ตัวนี้ วัดรอบนะครับ ตัวนี้ redline ถ้ารถเดิมจะอยู่ที่ประมาณหมื่นสามห้าร้อยนะครับ โดยประมาณนะครับ แล้วก็บอกเวลา บอกทริป เอ้ย บอกเลขไมล์แล้วก็ trip A trip B แล้วก็อัตราการกินน้ำมันกี่กิโลต่อลิตร อันนี้เป็นของเป็นแบบ วัดแยกของแต่ละทริปเลยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้คือใช้น้ำมัน trip A ไปกี่ลิตรแล้ว อ่า แล้วก็ quick shift คืออยู่ตรงนี้นะครับคำว่า คิว เอส นะคือ quick shift นะครับ มีลูกศรขึ้นกับลงก็คือมี up down นะครับ และสามารถ เปิด ขึ้น เปิดแค่ขึ้น หรือเปิดแค่ลง หรือปิดไปเลยก็ได้นะครับ และส่วนไฮไลท์คันนี้คือโหมดการขับขี่นะครับ นี่ปรับตรงนี้เลยนะครับ
จะเป็นแง่งเหมือนตัวท็อปไฟสูงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่แล้วก็เวลาปรับก็ กดตรงนี้นะครับปุ๊บ
กดพอกดแล้ว
จะเป็นโหมดแรกคืออ่ะเดี๋ยว โหมด standard ที่ให้มาก็คือเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ จะ เน้นขี่ในเมืองขี่ขับเล่นสนุกสนุกนะครับ แต่ลิ้นเร่งยังไม่เปิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนนี่ Sport Plus Sport Plus คือแรงม้ามาเต็มเปิดเต็มทุกอย่างไว้ลง track นะครับ Comfort ก็คือไว้ขี่เวลาฝนตก หรือขี่ในเมืองแบบ soft ๆประหยัดน้ำมันอะไรก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านนี้จะบอก อุณหภูมิความร้อน แต่ตอนนี้รถยังไม่ได้สตาร์ทก็เลยยังไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็น้ำมัน อ่า แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของคันนี้นะครับ ผมขอดูกัน คือคำว่า lap ตรงนี้นะครับ สามารถ จับเวลาเวลาลงสนามต่อรอบได้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อน น่าจะต้องกดแบบนี้อึ๊บนี่นะครับ จับเวลาเราจับเวลาเราก็กดตรง lap นะครับปึ๊บ อุ้ยกดแต่เฉยเลย นี่นะครับ lap เราจับได้ผมว่ามันไม่มีผมเห็นเขาบอกว่ากดได้จนถึงร้อย lap ครับ แต่ลบไม่ได้นะครับ ต้องให้ศูนย์ลบให้อ่า เวลา ถึงสนามปุ๊บก็กดหยุด อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็กลับไปเหมือนเดิม นี่มันต้องปิดจอนะครับ อ่า จอคันนี้ก็ค่อยๆค่อยๆดับนะครับเวลาปิด
ค่อยๆดับด้วย
อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกเล่นที่ผมชอบของคันนี้มากก็คือ นี่กดปุ่ม select หรือ set ค้างไว้สักอย่างนะครับปึ๊บ เปิดออกมา นี่ สามารถตั้งไฟ shift light ได้ อ่า อันนี้ ปึ๊บ อ่า สามารถตั้งจะมีรอบบอกว่าเราจะเอาประมาณไหน อันนี้ก็ปรับแต่ละโหมดได้นะว่า shift light ประมาณไหน นี่การวิ่งของมัน
การวิ่งของไฟ
จะเอาแบบนี้ อันนี้คือรอบจะเอาแบบไหนนะครับ แบบห้าร้อยหรือแบบ นี่จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแสงสว่างของหน้าของ shift light นะครับ คือปรับได้หมดเลย ผมก็เปิดไว้จากกลางๆก็พอนะครับ อันนี้
จับตา
ใช่ครับ ส่วนอันนี้คือ การวิ่งวัดรอบจะให้มันเป็นแบบสไตล์ไหนนะครับ อ่า แบบนี้ คือเป็นแบบปกติ standard นะครับ แบบนี้ก็มันจะดูแบบเต็มๆหน่อยนะครับ ส่วนแบบนี้ ก็คือดูแบบ โล่งๆ clean ๆนะครับ แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่า เพราะเราจะได้รู้ว่าเราขี่ถึงรอบไหน ก็หยุด อ่า ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ฟัง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่านะครับ
ก็เป็นสตาร์ทเดินเบานะครับ แบบไม่ไม่ไม่เบิ้ลนะครับผม เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะนะครับ มาฟังเสียงท่อ
อ่าแล้วก็ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่ารถคันนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ คือ Throttle by Wire อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นคันเร่งไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็คือบิดจะไม่มีเสียงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่จะไม่มีเสียง มันก็จะมีเสียงประกับไอ้นี่มันชนกันปกติอยู่แล้วนะครับ
เสียงของประกับ
แต่จะไม่มีเสียงสาย
ก็คือไม่มี ไม่มีเสียงสาย
ใช่ครับ อ่า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลย
โอเค
ไม่เอาฟังเสียงบอกเพื่อน อันนี้จะเป็น รอบที่อุณหภูมิยังไม่ถึงนะครับ มันก็จะ ดังหน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับ เบิ้ลมากไม่ได้นะครับ เพราะอยู่ในที่สาธารณะนะครับ ส่วนรุ่นนี้จะมีไฟเลี้ยวจะติดตลอด ซึ่งคนที่ขับ CBR ห้าร้อย ทักมาถามผมเยอะมากว่าทำยังไง ผมบอกว่ามันมาจากศูนย์อยู่แล้วนะครับ อันนี้ ส่วนสเปคอินโดอีกอย่างหนึ่งจะมีไฟเลี้ยวในโคมเลยนะครับ อันนี้เหมือนประเทศไทยเขาต้องมี กฎอะไรสักอย่างให้ มีไฟเลี้ยวยื่นออกมาให้เห็นว่ามันเป็นไฟเลี้ยว มันไม่สามารถแบบ แอบอยู่ในโคมแบบนี้ได้ เพราะ เหมือนถ้าเจ้าหน้าที่เห็นแบบมันจะแบบไม่มีรถรถไม่มีไฟเลี้ยวหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ มันต้องยื่นออกมา ก็คือใจมาก
แล้วก็จะเป็นแบบยื่นหูยื่นยื่นออกมาอย่างนี้
ข้อมูลภายในของคันนี้ก็ ขนาดลูกสูบประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดเจ็ดสิบเอ้ย ไม่แน่ใจว่าหกสิบสองหรือเจ็ดสิบสองมิล ลูกสูบสองลูก แล้วก็ชักประมาณสี่สิบเอ็ดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็เครื่องยนต์นี้เป็นสองสูบ เป็นรถที่เล่นรอบนะครับ เป็นรถ replica racing replica อย่างเต็มตัวนะครับ คือขับขี่ในสนามสนุก แต่ขับแต่ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กินน้ำมันหน่อยเพราะ เป็นรถที่ลากรอบเล่นรอบนะครับ คือจะรอบจะมากำลังจะมาที่รอบปลาย คันนี้แรงม้าสูงสุดของ Honda เคลมไว้ว่าอยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ด แรงม้าในสเปคอินโดนีเซียนะครับ ส่วนสเปคญี่ปุ่นจะอยู่ประมาณ สี่สิบ แรงม้า แต่ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาวัดแรงม้าจากน่าจะจากเครื่องยนต์ไม่ได้วัดตอนแบบลงพื้นจริงๆ คันนี้มีคนเคยจูนสูงสุดได้แค่ สามสิบเก้า แรงม้านะครับ ส่วนรถเดิม top speed จะทำได้ประมาณ ผมน้ำหนักตัวประมาณ เก้าสิบ ก็รถคันนี้ ได้ใส่ของแต่งคือกองเป็นกองเลสของเฮอริเคน แค่นั้นเลยนะครับอ่ะเฮียแหละ
โอเคนะครับ เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับ ก็คือตัวกล้องไอตัว gimbal นะครับ แบตแบตหมดโทรศัพท์เลยร่วงไปอย่างนั้นนะครับผม โอเค อันนี้ก็กลับมาใช้มือมือเปล่าถ่ายก็เดี๋ยวมารีวิวกันต่อเลยนะครับผม
ครับก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็จะเป็นกองคันนี้ พูดเรื่อง top speed ครับคันนี้ก็เปลี่ยนกองเป็นกองของเฮอริเคนน้ำหนักตัวผมห้าเก้าสิบ สูงร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ทำ top speed ได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ผมจับจาก จี พี เอส GoPro มันอยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบสี่ซึ่ง ผมว่าไม่น่าจะอ่อน เพราะ จี พี เอส GoPro ผมไม่แน่ใจว่ามันแข็งหรืออ่อน แต่มันค่อนข้างห่างกันประมาณสิบ สิบหน่วย คือผมวัดกับ Kawasaki อี อาร์ หก เอ็น นะครับ ก็คือห่างกันสิบหน่วยเหมือนกัน ถ้าผมว่ารถน่าจะไม่อ่อนกว่านะครับ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ top speed ผมขึ้นยากขึ้นเพราะยางนะครับ ยางผมเปลี่ยนเป็นตัว Corsa Platinum อาร์ เก้าสาม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะใส่เป็น อ่า ผมจำบอกแค่ขนาดยางนะครับ ก็คือ หน้าร้อยยี่สิบหลังเป็นร้อยห้าสิบนะครับ ก็อาจจะหนักขึ้นนิดนึงแต่ ดีกว่าใส่ร้อยหกสิบนะร้อยหกสิบพี่พี่พี่ผมไปใส่คือหนักเกินไปนะครับ
ก็
คือรถวิ่งไม่ออกขนาดรถจูนมาแล้วก็วิ่งไม่ออก
อันนี้พอพอเพิ่มไซส์มาหนึ่งไซส์ก็ดูเต็มขึ้น
ใช่
ดูเต็มขึ้นนะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูความสูงของผมนะ ความสูงผมประมาณที่วัดล่าสุดนานมาแล้ว น่าจะร้อยเจ็ดสิบหกแต่ตอนนี้ผมว่าไม่น่าไม่น่าขึ้นมากนะครับเพราะ น่าจะเท่าเดิมครับ เดี๋ยวผมมาลองคร่อมดูนะครับ ก็คือ เหลือๆนะครับขาหย่อน
ขาเหลือ
เต็มเท้าเหลือมากนะครับ
ๆเราดูตรงนี้มันสว่าง
ใช่ครับ นี่เหลือมากนะครับ คือ
ก็คือหย่อนสองข้าง
ขา ใช่ครับขาถึงสบายนะครับ แล้วก็แฮนด์
นี่ครับ
แฮนด์ด้วยความเป็น Replica Racing ก็คือจะหมอบ เป็นเรื่องปกตินะครับของรถ ผมด้วยความที่ตัวสูงคือขับรถ Replica จะ ไม่มีอาการปวดหลังนะครับ อาจจะมีอาการเมื่อยมือบ้าง เพราะ เวลามีคนซ้อนเพราะคนซ้อนอ่ะ ถ้าไม่จับถัง ถ้าเขาจับไหล่เราคือน้ำหนักเวลาเราเบรกคือมันจะทีมาที่ตัวเราคือมือเราฝ่ามือเราจะรับอย่างเดียวนะครับ คือวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้ก็คือ เอาขาใช้ขาหนีบตรงถังนะครับหนีบตรงถังตรงนี้เพื่อลดภาระของมือ คือเวลาจับไหล่ครับเพราะปกติถ้าให้เพื่อนหรือ คนที่ไม่สนิทกันซ้อนอ่ะเขาจะไม่มาจับถังแบบนี้อยู่แล้วเพราะมันจะดูแบบ ใกล้ชิดกันเกินไปอ่ะ ก็คือถ้าจับไหล่เออจับไหล่ได้แต่เราจะหนัก ก็คือวิธีแก้คือให้เราเอาขาช่วยหนีบ หรืออีกทางหนึ่งคือให้เขาจับถังเราแทน แต่ต้อง คือด้วยความเป็นถ้าเป็นเพื่อนกันมันก็ไม่น่าจะทำแบบนี้กันอยู่แล้วนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้
แต่ถ้าถ้าคนซ้อนเป็นเป็นเพื่อนผู้หญิงนี่
อันนี้ ได้นะครับได้หมด
ได้ได้ได้เลยฮะ
คือไข่ติดถังหลังติดนมมา
<laughs> โอเคครับก็พูดหยอกๆกันนะครับในวง ในวงของผู้ชายนะครับก็ อย่าดราม่า
เฮ้ยมีของแต่งอีกอย่างนึง
<laughs> ครับ
ลืมอีกแล้ว
ลืมลืมอีกแล้ว
คือเป็นเป็นการรีวิวที่แบบ เห็นชิ้นไหนคือจำได้ก็คือจะรีวิวนะครับ เฮ้ยสี่ล้อผมลืมบอกว่าสี่ล้อผมทำมาประมาณทำมาสามพันสี่ร้อย อีกสอีกสี่ร้อยอ่ะผมซื้ออันเนี้ยต้องซื้อใหม่นะครับตัวผมไม่แน่ใจเขาเขาเรียกว่าอะไรตัวที่
ตัวเอ อุดจุกลมเอ้ยเขาเรียกว่าอะไร
อ่า สักอย่างไงตัว
สักอย่างหนึ่งของตัวตัวเติมลมนะ
ใช่ตัวเติมลมอ่ะมันต้องซื้อใหม่เพราะเขาจะตัดอันเดิมออก ซื้อล้อละสองร้อยบาทผมก็ซื้อเปลี่ยนหน้าหลังเปลี่ยนเป็นสีแดงให้มันตัดกับสีน้ำเงินนะครับ ประมาณสามพันสี่ร้อยบาททั้งหมด แล้วก็ อ่าสเตอร์เป็นสเตอร์ของสเตอร์ของน่าจะจอมไทย อ่าเบอร์สี่สิบเอ็ดฟันนะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็น็อตสเตอร์ผมจำแบรนด์มันไม่ได้จะเป็นสีแดงนะครับ หามองเห็นไหม
สเตอร์สเตอร์นี่ขนาดเท่าของเดิมไหมครับหรือว่า
อ่าของเดิมครับอ่าต้องบอกตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า สเตอร์ของ สองห้าศูนย์ อาร์ ตัว SP ไม่สามารถเปลี่ยนสเตอร์ได้นะครับ ถ้าเปลี่ยนสเตอร์ปุ๊บ quick shifter จะใช้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะผม ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะเซนเกี่ยวกับเซนน่าจะเกี่ยวกับเซนเซอร์ เอ บี เอส ถ้าเซนเซอร์ เอ บี เอส มีปัญหาคือ quick shifter จะใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่แนะนำให้เปลี่ยน หรือถ้าอยากทำแรงและอยากเปลี่ยนจริงๆ
ก็
คือตัด quick shifter ออก shifter โรงงานออกไปเลย แล้วไปหา shifter แต่งแยก ครับ จะประมาณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้คือเรามีตัว CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ มาเปรียบเทียบความต่างว่ามันต่างกันยังไงเดี๋ยวผมคิดว่าลองก่อน เดี๋ยวครับเจ้าของคันนี้ไม่ค่อยจะใส่เกียร์ว่าง
เขาเขาเขากันรถไหลครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาแบบผ่านๆกันก่อนนะครับ
ให้ดูนะให้ดูหน้าตาก่อนนะครับ
ให้ดูหน้าตาผ่านๆกันก่อน
ไปตอนนี้เป็น
เรียกได้ว่าเป็นคนละรุ่นเดียวกันเลยนะครับผม
ขอยืนทานที่ก่อน
เห็นว่าคุ้นๆนะ ตอนแรกนึกว่าปฏิบัติมา เออเหมือนส่ง ซี บี อาร์ นี่แหละมันคุ้นคุ้นคุ้น
ยังรีวิวอยู่เลยพี่
โอ้ อาร์ เจ็ดเป็นสีแล้วเหรอพี่ ฮะ อาร์ เจ็ดเป็นสีแล้วเหรอ ไม่เปลี่ยนสีสีแล้ว
อาเจ็ดเป็นสีแล้ว
อาร์ เจ็ดสองพัน สองพันห้าร้อยอ่ะ
เอาพี่ถอดถอดสูบออกหายไปสูบหนึ่งเลย
ใช่
เดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ ให้ดูความต่างของ CBR สองห้าศูนย์ อาร์ กับ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะว่ามันต่างกันยังไงก็คือ ตัวนี้ จะเป็น CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ พี่มินปีไหนนะพี่ สองพันยี่สิบ ตอนนี้จะเป็น <laughs> CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ปีสองพันยี่สิบนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองนี่แหละเอ้ยสองพันยี่สิบสองเป็นตัว Tricolor ส่วนตอนนี้เป็นตัวยี่สองพันยี่สิบและเป็น Tricolor ด้วยนะครับ แต่ มันจะมีสองสีเป็นสีไตกับสีดำที่เขาก็เลือกสีดำมานะครับ คือความต่างของคันนี้เลยก็คือเครื่องยนต์เครื่องยนต์แน่นอนอยู่แล้วครับรหัส CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีนะครับ สูบเดียว แต่ผมจำขนาดลูกสูบรายละเอียดไม่ได้นะ เพราะไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นคนขับก็เลยไม่ได้ศึกษานะครับ ก็ โช้คจะได้โช้คเป็นหัวกลับ upside down นะครับ เหมือนของ สองห้าศูนย์ อาร์ เลย แต่ขนาดไม่เท่ากันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ จะเล็กกว่า อ่า ส่วนหน้าตา อ่า เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ หน้าตาส่วน ตัวชิวอะครับ เขาเรียกอะไรวะ ตัวด้านหน้าหน้ากากอะแบบจะคนละตัวกับ สองห้าศูนย์ อาร์ นะครับ จะ
ให้ดูเทียบกัน
อ่าจะ ใช่ครับ มันจะต่างต่างกัน
มันจะต่างกัน แต่ที่เหมือนกันก็จะมีอะไรบ้างครับสิ่งที่เหมือนกัน
ที่เหมือนกันจะมีไฟหน้านะครับ คุมไฟหน้าคือใส่ด้วยกันได้
ใช้ด้วยกันเลย
อ่าใช่ครับ แล้วก็ที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งคือไฟท้าย ไฟท้ายคือ เหมือนกันใส่ด้วยกันได้นะครับ เหมือนกันเป๊ะ
ไปท้ายเหมือนกันแล้วแล้วตัว ตัวอันเนี้ยแหละครับ ที่เป็น
อ่าตัว
Undertail
Undertail ตัวนี้จะ ไม่เหมือน คือต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ เหมือนกันแค่หน้าตาไฟหน้าและไฟท้าย ส่วนที่เหลือคือไม่ใช่ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ไม่มีอันไหนที่ใส่กับ สองห้าศูนย์ อาร์ ได้ ยกเว้น ประเทศอินโดนีเซียตอนนี้ก็คือทำครอบหน้าของ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ อาร์ แต่ใส่กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ได้นะครับ แล้วก็ส่วนตัว วิงกระจก คือใส่สามารถใส่อันเดียวกับ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ อาร์ ได้นะครับ นี่ครับ เขียนบอกไปเลยเพราะมันเป็นของคันนี้
เขียนอยู่ ต้องไม่โฟกัสด้วย นี่สองห้าศูนย์ double R
ใช่ครับ แล้วก็ส่วนคิ้วตรงนี้ คิ้วตรงนี้ก็สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ
ใส่ด้วยกันได้อันอัน
ใช่เพราะ ลักษณะไฟหน้ามันคล้ายๆกันก็เลยใส่ด้วยกันได้
เข้ากันได้
มิติรถก็จะดูเล็กกว่า สองห้าศูนย์ อาร์ ไม่มากนะครับ
มองด้านหน้า
ได้จะเล็กกว่ากันไม่มาก
เหมือนสองห้าศูนย์จะอวบข้างๆนิดนึงนะครับอวบกว่า
ใช่
ถ้ามองเทียบกันนะครับผม แล้วก็จะเพียวๆ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็
แล้วก็ หลักๆคือตัวนี้ ร้อยห้าสิบ ที่ยังไม่พัฒนาก็คือที่ยังต่างจากตัวเก่านะครับ ก็คือตัวหน้าจอหน้าจอเรือนไมล์ยังเป็น แบบเดิมอยู่นะครับ คือจะไม่เหมือน สองห้าศูนย์ อาร์ จะเป็นแบบเก่า เพราะด้วยความที่ใช้เครื่องบล็อกเดิมเดิมทุกอย่างเปลี่ยนแค่แฟริ่ง ที่เขาเรียกว่าถ้าจำไม่ผิดก็จะเรียกว่า
เปลี่ยน
minor change หรือสักอย่างนี่เลยครับ อ่าไม่ใช่ all new นะครับ คือยังเป็นน่าจะเป็น minor change เพราะเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องเดิม แต่ผมไม่แน่ใจเพราะถ้าเขาเปลี่ยนเปลือกใหม่ทั้งหมด น่าอาจจะเรียกว่า all new ได้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วน หน้าจอเรือนไมล์ก็ สามารถดู อ่า บอกรอบเหมือนกันนะครับ อันนี้เกียร์ความเร็วน้ำมัน และอุณหภูมิผมไม่แน่ใจว่ามีบอกหรือเปล่านะครับ นี่ก็ไฟ เอ บี เอส นี่ My Total ทั้งหมดนาฬิกา เดี๋ยว แล้วก็มาปรับปรับได้นะครับ ก็คือ Trip A Trip B อัตราการกินน้ำมัน อ่า ก็จะอยู่ประมาณนี้ แฮนด์อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวช่วงแฮนด์นะครับ ด้วยความที่เป็นรถใช้งานทั่วไปไม่ได้เป็นรถสปอร์ต replica นะครับ ก็จะได้แฮนด์ จับบนแผงคอนะครับ
แล้วก็ยกขึ้นมา
ใช่ครับ ดูสองห้าศูนย์จะแตกต่างกันมากนะครับ สองห้าศูนย์จะเป็นจับใต้แผงคอนะครับ
ใต้แผงคอแล้วก็ยกมานิดนึง
แต่ก็ยกนะครับ ไม่ได้ไม่ยก เพราะมันเป็นรถ replica ที่ทำมาเพื่อขี่บนถนนได้นะครับ
ก็คือเป็นรถสนามที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
ใช่ครับ ส่วนคันนี้ถ้าใครอยากดูรีวิวก็เดี๋ยว อาจจะเป็น อี พี ถัดไปหรือ ต้องแล้วแต่เจ้าของช่องนะครับ อันนี้ถ้าจะดูรีวิวก็เดี๋ยวจะให้เจ้าของรถจริงๆมารีวิวให้นะครับ
โอเค ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ จบการรีวิวของ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ แล้วก็ มาเทียบ กับ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เล็กๆน้อยๆนะครับผมเป็นแบบเบื้องต้นนะครับ เพราะว่า เวลาเจอบนท้องถนนอ่ะใคร ใครหลายๆคนก็จะแบบเข้าใจผิดกันนะครับ เพราะว่าหน้าตาเนี่ยถ้ามองผ่านๆนะครับผมมันจะใกล้เคียงกันมากนะครับ
โดนแซวประจำนะ
โดนแซวประจำเลยว่า
โดนแซวประจำนะ
ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือเปล่าครับคันนี้
คือส่วนตัวผมอะคิดว่าตัวร้อยห้าสิบออกมา สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ หมดความขลัง
หมดความขลัง
คือ ออกมาแล้ว มาแบบหน้าคล้ายๆกันเหมือนกันดีกว่า พูดคำว่าเหมือนกันเลยได้เลยได้เลยนะครับ ก็คือ แตกต่าง แตกต่างกันแค่เล็กๆน้อยๆถ้าขี่แบบขี่มาคู่กันคือแทบแยกไม่ออกครับ ถ้าไม่ได้ฟังเสียง ถ้าใส่ท่อเดิมทั้งคู่อะ แยกไม่ออกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
โอเค ครับผมก็
ทำไมรู้สึกวันนี้
หมดหมดแล้ว เท่านี้นะครับก็ขอ ปิดคลิปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้กันก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ